วันนี้วันเสาร์ครับลองรถยนต์หน่อย รถยนต์มีเยอะอยู่วันนี้โอ้ ร้านผลไม้เปิดเยอะเลยวันนี้ ลมหนาวยังหนาวอยู่เลย เอ้ย โอ้น้ำลืม ลืมปิดน้ำเหรอเต็มโอ่งเลย โอ้กล้วยเต็มเลยสับปะรด สับปะรดสับปะรด ผลไม้เปิดแล้วครับน้ำยี่สิบสาม มีงานหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เงียบกริบ ลองรถยนต์เลยไม่ได้ลองขับหลายวันแล้ววิ่งไม่ออก แข็ง เปิดยังไงวะเนี่ย จันทร์ก็วันเสาร์ครับวันนี้ เสาร์วันเสาร์วันเสาร์ ลืมเอาผ้าอีกโอ้ตายเลย ลืมผ้าลืมผ้า เปิดแล้ว โอ้ มีส้มอยู่ลูกหนึ่ง กินกับอะไรดีวันนี้ ลองรถหน่อย วันนี้ใส่ปีกนกไปแล้วครับ ยังคิดไม่ออกว่าจะแปลงแบบไหนดี แปลง เดี๋ยวก็ดูอาจจะแปลงลูกหมากนี่เอาก็ได้ง่ายกว่าเยอะ นกล่างนกล่างยังคิดไม่ออกว่าจะเอาแบบไหน น่าจะเอาของดีแม็กมาใส่ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ เดินผ่านปีไหนวะเนี่ย โอ้ เมษาหกแปดครับยัง เมษานี่เดือนอะไรวะเดือน ธันวาครับ เลยห้าเดือนอีก เมษาหกแปด ลองดูกล้องใหม่เป็นยังไง ใช้ได้ไหม เออ ลองกล้องใหม่หน่อย ได้หรือเปล่าไม่รู้ เล่นง่ายๆครับถ่ายไว้อย่างนี้แหละ น่าจะได้อยู่ ลองดูลองดู ได้ไหม โอ้ มาอีก อืม น้ำแข็ง ห้าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด จะลองรถสักหน่อยไม่เคยขับนานแล้วครับลืมหมดรถ แล้ววิ่งไม่ออกเลยวะ หัวฉีดตันก็ไม่รู้หัวฉีดน่าจะตัน วิ่งไม่ออกเลยรถ ก็เนี่ย เอ้ยสุดซอยแล้วครับ ถอยรถกลับหน่อย โอ้รถหลายคันได้อูเขียวนี่ ลองอ๋อ ว่ะวัวด้วย โอ้รถวิ่งไม่ออกครับ อืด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 วิ่งไม่ออกเลย โอ้หัวฉีดน่าจะตันแล้ววะ วิ่งไม่ออกเลย มีอื้อวะ วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก ร้านออโต้ตัวเอครับ โอ้ หลังถอยหลัง รถหลังมีหรือเปล่าวะมองไม่ค่อยเห็นด้วย โอเค วันนี้วันเสาร์ครับ เสาร์สนุก เสาสนุกเสาสนุก อ๋อนึกว่าไม่ได้เปิดไมค์เปิดอยู่ ได้เปล่าวะ เปิดวิทยุหน่อยใช้ได้เปล่า โอ้วิทยุใช้งานไม่ได้ นานแล้ว อ่าเท่จริงๆครับ ขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ชนหลัง เออ วันนี้วันเสาร์ร้านกับข้าวไม่ได้ขายครับเงียบกริบ เออ วันเสาร์วันเสาร์มีงานหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรู้ครับ รถเยอะ เสาร์วันเสาร์ เสียบยังไงวะคิดไม่ออก ชาร์จโทรศัพท์โอ้ยนี่วะ โอ้ชาร์จอย่างนี้ อันว่าหนึ่งสองสามสี่ สี่ช่อง นี่เข้าแล้ว เข้าแล้ว ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จไม่เป็น โอ้ยหัว วันนี้วันเสาร์ครับ มีงานหรือเปล่าไม่รู้ วันเสาร์วันเสาร์ โอ้ โคลนครับ เอกสารเยอะ วันเสาร์ ใช้ไม่ได้ต้องเอาออกครับ ไว้ในรถ วันเสาร์ครับวันเสาร์ มีงานหรือเปล่าไม่รู้ เสาร์นี้แดดร่มโอ้แรงครับกับข้าวไม่ได้ขายวันนี้ ข้าวเงียบกริบ ขัดช่วงล่างกับยาง โอ้ ร้านฝั่งนู้นเงียบเงียบเหงาครับ อืม มือ โอเคครับ เปิดร้านปกติวันเสาร์ครับ ปิดไม่ได้ อะไรก็ต้องเปิด ข้าวไม่ได้ขายวันนี้